สวัสดีกันด้วยนะฮะกลับมาอยู่กับรายการ Akira Yamamoto Channel เคย และวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Sprocket อีกครั้งหนึ่ง โดยวันนี้เราก็มาอยู่กันกับโปรเจกต์จากอิตาลี โดยโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า Mias หรือ Moras ซึ่งผลิตโดยบริษัท Ansaldo ในช่วงปีประมาณ หนึ่งเก้าสามห้า โดยดีไซน์นี้ถูกสั่งขึ้นมา เนื่องจากเพื่อเป็นการตอบสนองของรัฐบาลฟาสซิสต์ภายใต้การนำของมุสโสลินี โดยเพื่อเป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถในการรบของอิตาลี โดยดีไซน์ prototype รุ่นนี้จะยังมีอิทธิพลในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอยู่ เนื่องจากในสมัยสงครามก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนั้น ความคิดเรื่องสงครามสนามเพลาะหรือ Trench Warfare ยังคงเป็นเรื่องที่คิดทุกคนคิดว่ายังจะเกิดขึ้นหากเกิดสงครามอีกครั้งหนึ่ง ทาง Ansaldo จึงได้พยายามลองทดลองสร้างรถถังคันเล็กๆ เพื่อที่สามารถข้ามผ่าน No Man's Land ได้ แต่ก็ยังสามารถโจมตีและป้องกันคนใช้งานได้อยู่ โดยจะมีสองดีไซน์ที่แตกต่างนั้นก็คือจะมีดีไซน์ของ Mias กับ Moras ซึ่ง Mias หรือ เอ็ม ไอ เอ เอส จะเป็นดีไซน์ที่ถูกออกแบบมาให้ติดปืนกลแท่นคู่ขนาด หกจุดห้า มม โดยผู้ใช้งานจะมีกระสุนทั้งหมด หนึ่งพัน นัดสำหรับการจู่โจม ในขณะที่รุ่นของ Moras หรือ เอ็ม โอ อาร์ เอ เอส จะเป็นรุ่นที่ติดปืนครกขนาด สี่สิบห้า มม ซึ่งสามารถยกขึ้นมุมทำมุมได้สูงสุดถึง แปดสิบเก้า องศา เพื่อโจมตีและใช้เป็นปืนครกเคลื่อนที่ในระหว่างสนามรบได้ โดยเกราะของมันนั้นจะมีเกราะที่หนาที่สุดอยู่ที่ สิบสี่ มม หรือ ศูนย์จุดห้าห้า นิ้ว ซึ่งเป็นเกราะที่มีขีดความสามารถเพียงพอที่สามารถกันกระสุน เอส เอ็ม เค ได้ โดยกระสุน เอส เอ็ม เค เป็นกระสุนพิเศษของบริษัท Mauser ที่เป็นกระสุนเจาะเกราะซึ่งสามารถเจาะเกราะได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม มม ซึ่งเป็นอาวุธเดียวที่สามารถต่อสู้กับรถถังในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ ในขณะที่เกราะด้านซ้ายกับด้านขวาจะมีเกราะที่บางกว่า ซึ่งสามารถกันได้เพียงสะเก็ดระเบิดเพียงเล็กน้อยกับกระสุนที่ไม่ใหญ่เกินขนาดของกระสุนไรเฟิลทั่วไป โดยวิธีการใช้งานของมันนั้น คนขับหรือพลจริงๆเรียกว่าพลรถถังก็ไม่ได้เนาะมันไม่ใช่รถถัง โดยพล <laughs> โดยผู้ใช้งานจะต้องอยู่ในท่านั่งยอง เพื่อที่จะให้มันเคลื่อนที่ไปได้ โดยจะมีความเร็วประมาณไม่เกินความเร็วของคนเวลาวิ่ง เพื่อให้ข้ามผ่านสนามเพลาะได้โดยมีปัญหา ซึ่งมันจะเป็นปัญหาสำหรับผู้ใช้งานเพราะว่าเนื่องจากผู้ใช้งานต้องอยู่ในท่านั่งยองตลอดเวลาทำให้มันค่อนข้างเมื่อยล้าค่อนข้างง่าย ก็เลยไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนว่าดีไซน์ประหลาดๆนี้แน่นอนว่าโดนยกเลิกทันทีเพราะว่ามันไม่เหมาะกับสงครามสมัยใหม่ที่เป็นสงคราม Mobile Warfare แบบสงครามสายฟ้าแลบของเยอรมันนั่นแหละทำให้ดีไซน์นี้มันค่อนข้างเก่าเกินไป และมันก็ไม่สามารถช่วยเป็นไม่เป็นส่วนพัฒนาของโครงการรถถังของอิตาลีได้ โครงการนี้ก็เลยโดนยกเลิกไป ซึ่งแน่นอนว่ามี prototype อยู่สองคัน แต่ prototype ทั้งสองคันนั้นก็หายไปในช่วงสงคราม ซึ่งคาดว่าน่าจะเสียหายหรือถูกทำลายจากการทิ้งระเบิด คิดว่านะฮะ โดยรุ่นที่จะเราจะมาสร้างในวันนี้คือรุ่นมอรัส ซึ่งเป็นรุ่นปืนครกขนาด สี่สิบห้า มอมอ ก็เดี๋ยวก็มาเริ่มกันแล้วกัน ที่จริงครั้งนี้เรายินดีกล้าพูดเพราะว่ามันค่อนข้างง่ายมาก ดีไซน์มันง่ายสุดๆไปเลยก็เลยไม่ค่อยจะอะไรสักเท่าไหร่ จริงๆมันก็ไม่ง่ายหรอก แค่ว่าคันมันเล็กเฉยๆนั่นเอง อันดับแรกเลยเราก็ต้อง ลดขนาด อ่า ย้าย sprocket มาอยู่ด้านหน้า เอาล่ะ เราจะปรับ sprocket และเดี๋ยวเราลดส่วนของ ขอดูก่อนว่ารถ wheeler เล็กได้สุดขนาดไหน โอเค ประมาณนี้ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวก็เขาเรียกว่าไงดี ลดขนาดของ return roller สักหน่อยละกัน ไม่ใช่ return roller มันไม่มี return roller จะต้องลดขนาดของไอ้ dealer แก้ forward สักหน่อย ลดขนาดลงไปอีก ลดขนาดลงไปอีก ตีนตะขาบนี่เอาเล็กๆเลยก็ได้ เดี๋ยวเราปรับโครงสร้างนิดหน่อยก่อน เราจะตัด funnel ออกก่อน อ่า บังโคลน และเดี๋ยวเราปรับช่วง face ตรงนี้ย่อยไปก่อน แล้วก็ต้องปรับความขนาดความกว้างของตีนตะขาบด้วยก็ไปที่ track อ่า ไม่ใช่กดผิดโทษที ตีนตะขาบ นี่ไง belt ลดความกว้าง ลดไปอีกได้ไหมลดได้แค่นี้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร อ่า return roller หนึ่งพิกเซลเหลือหนึ่ง ตัวของ road wheel นี่ ไม่ใช่โทษที เออ เล็กกว่านี้ได้ไหมแบบเล็กสุดๆเลยอะ เล็กกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ นี่เล็กสุดแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไร งั้นก็ เดี๋ยวเราก็ขยาย sprocket นิดหน่อยละกัน จริงๆ เดี๋ยวค่อยแก้ sprocket ด้วย แก้เป็นนี้ก็ได้ อ่า ไม่ใช่ ลดขนาดของ sprocket ซะหน่อย mouth size ก็เล็กหน่อย ลด ไม่ใช่ลดขนาดตรงนี้ อืม ที่จริงจะตัดรถหรือรถ roller ไปก็ได้มั้ง ไม่ได้เนาะ มันต้องมี โอเค ไม่เป็นไร เราลดขนาด thickness ของตีนตะขาบซะหน่อย นี่บางสุดแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไร ครั้งนี้ค่อนข้างพูดได้เยอะหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่อ่ะนะ เลยพูดได้เยอะหน่อยในระดับหนึ่ง โอเค ต่อไปก็มุมด้านบน มันจะทำมุมนิดหน่อย เอ่อ ไม่เยอะไป อ่า ไม่ต้องอันนี้ โอเค ปรับอีกนิดนึงได้ไหม ขึ้นอีกหน่อยนึงอ่ะประมาณนี้ได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวมีมุมด้านหลังด้วย ปรับให้ออกมา ที่จริงรู้สึกหน้าตัดมันใหญ่ไปหน่อยเนาะหน้าตัดต้องเล็กกว่านี้นะจริงๆหน้าตัดต้องเล็กกว่านี้อีก งั้นก็เดี๋ยวไม่ใช่โทษที อ่า split ได้ไหม split ได้เนาะ อ่า split อีกรอบหนึ่งได้ไหมเอ่ย split อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ split อีกรอบหนึ่ง เราจะปรับมุมสองมุมนี้สักหน่อย แล้วก็จะลด หน้าตัดของมันด้วยถ้าจะลดหน้าตัดต้องกดด้านหลังด้วย ลดขนาด mouse size ใหญ่กว่าเล็กกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอนี่คือเล็กสุดเท่าที่ให้ได้แล้วเหรอ แย่จังเลยแฮะ ที่จริงอยากให้ลดขนาด mouse size กว่านี้อีกนะ งั้นก็ อ่ะประมาณนี้มันก็ซ่อนได้อยู่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวลดช่องว่างของรถถังอีกแล้วเราก็ปรับ ช่วงหน้าของมันให้เล็กลงไปอีกคิดได้ไงเนี่ยถึงคิดจะมาสร้างคันนี้เนี่ยอยู่ๆก็สงสัยขึ้นมาว่าด้วยสาเหตุอันใดถึงได้อยากมาลองสร้างคันนี้กันนะ มันมันไม่ใช่ดีไซน์ที่ฉลาดเอาซะเลยอ่ะนะ ต่อไปก็มา split ตรงนี้สักหน่อย แล้วเดี๋ยวเราแก้ point ช่วงด้านล่างตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่เออตรงนี้แหละ ปิดอีกรอบนึง แล้วเราก็จะมาแก้ตรง point ช่วงตรงนี้ ให้ทำมุมเข้าไปข้างใน แล้วก็ point ข้างนอกนี้เพื่อให้ทำมุมมาข้างนอกหน่อยนึง แล้วก็ point ตรงนี้ด้วย ปรับอ่า ให้มันมีมุมให้ด้านหลังมันดูโค้งๆหน่อย ให้ช่วงตรงนี้มันดูเขาเรียกว่าไง มีมุมหน่อยๆอ่ะให้มันดูโค้งๆเป็นวงกลมหน่อย เราก็ลืมวัดความสูงเนาะเสานี้มีความสูงประมาณเทียบเท่าผู้ใหญ่คนหนึ่งมั้งหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซน ประมาณนี้มันก็ถูกแล้วแหละแต่เดี๋ยวเพิ่มความสูงให้มันสักหน่อย แล้วก็ช่วงเฟซด้านหลังนี้เดี๋ยวเราตัดออกให้หมดเลยเพราะว่า มันไม่มีอะไรกันด้านหลังอะนะดังนั้นเราก็จะ delete ออกไป ให้ออกเห็นเป็นช่องข้างในเอาอย่างนี้เนี่ยแหละ แล้วก็ต่อไปก็เป็นกันเมาส์เข้าเข้ากันเมาส์ได้ละเป็นครั้งแรกเลยนะที่เข้ากันเมาส์ได้เร็วขนาดนี้เดี๋ยวติดอันนี้ก่อนเลยละกัน Viewpoint มี Viewpoint ให้ด้วยนะรู้สึกดีสัสๆเลยยังอุตส่าห์ติด Viewpoint ให้ เดี๋ยวลดขนาด Viewpoint ก่อน มันจะติดอยู่ประมาณช่วงตรงนี้ เดี๋ยวขยาย Viewpoint นิดหน่อยก็ได้ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็กันเมาส์ อ่าเอารุ่นไหนดีเอ่ย อืม ทดสอบดูก่อนละกัน รุ่นนี้ไม่ได้งั้นก็ถ้ารุ่นนี้ล่ะ ประมาณนี้ได้อยู่ใช่ไหมใกล้เคียงอยู่ อ่า caliber ขนาดสี่สิบห้ามม ลดขนาดเล้งลดขนาดความยาวปากกระบอก น่าจะประมาณนี้นะถ้าที่เห็นในรูป แล้วก็ลดความหนาของ thickness ของกรอบมัน <laughs> เออน่ารักจริงๆเลยเป็นรถที่น่ารักจัดๆเลยใครจะไปเชื่อล่ะเจ้านี่มันจะมีคนออกแบบมาได้เนี่ย ไอช่วงตกแต่งภายในนี้ค่อนข้างยากแฮะแต่จะพยายามทำให้มันเหมือนที่สุดละกัน เดี๋ยวเราไปที่อันนี้ก่อนก็ได้ Engine คันนี้มีเครื่องยนต์ด้วยนะเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กๆไม่มั่นใจขนาดเครื่องยนต์สักเท่าไหร่รู้สึก สองร้อยห้าสิบซีซีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับ คันนี้ ให้กำลังเครื่องยนต์ห้าแรงม้า ถ้าจำไม่ผิดนะฮะรู้สึกจะให้ห้าแรงม้า จะมีถ้อยเสียอยู่ด้านข้างนี้ ข้างนี้ เป็นท่อไอเสียขนาดเล็กๆโอเคขยายนิดหน่อยก็ได้อ่ะเป็นท่อไอเสียอยู่ตรงนี้ขนาดห้า ห้าแรงม้า แล้วก็ เครื่องยนต์มีแค่นี้แหละไอ้เหี้ยกูรู้แค่นี้แหละ <laughs> เออ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเออกูเติมกูติดถังน้ำมันให้ด้วยก็ได้อะติดตรงนี้อะแล้วก็ <laughs> อ่ะ ติดติดด้านข้างนี้ไม่ได้เหรอติดข้างในไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดัดแปลงเอา ทีนี้ก็เหลือแค่ตกแต่งข้างในแล้วแหละตรงนี้ค่อนข้างยากนิดหน่อย หมุดเล็กๆ ตรงนี้แล้วก็หมุดเล็กๆด้านหลัง ตรงนี้ โอเค แล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับพ่นรถถังให้ด้วยคันนี้มีด้วยนะเออเจ๋งไหมล่ะเจ๋งไหมล่ะคันแค่นี้ก็มีติดอุปกรณ์ให้สำหรับรถถังให้ด้วยโคตรจีเนียสเลย เพิ่มขีดความสามารถในการเอาชีวิตรอดของรถถังได้ยอดเยี่ยมสุดๆต่อไปก็ติดหมุดให้ละกัน ลดขนาดหมุดได้ไหมลดไม่ได้ต่างหากไอ้เหี้ย ที่จริงหมุดมันเป็นหมุดเล็กๆอ่ะไม่ใช่หมุดใหญ่ขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรหรอก แล้วเรื่องตกแต่งภายในนี่สิเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคิดละกันเอาละ ที่จริงข้างนอกก็ตกแต่งเสร็จแล้วแหละก็เลยแค่ตกแต่งภายในละ มันจะมีมอเตอร์เล็กๆอยู่มุมตรงนี้ก็เดี๋ยวก็คิดดูก่อนแล้วกันว่าเราจะใช้อะไรมาหลอกเป็น ตัวคุมมอเตอร์ดีมอเตอร์เครื่องยนต์น่ะ แล้วก็ ที่จริงยังมีคันโยกด้วยนะแต่คงไม่สร้างคันโยกให้หรอกยากไปหน่อย ความสามารถมีไม่ถึง ช่วงของปืนตรงนี้ก็ยากพอสมควรเหมือนกันรู้มันเป็นปืนคกเล็กๆนะแต่มันก็ต้องมีช่องใส่กระสุนด้านหลังใช่ไหมล่ะ ต่อไปก็ อ่าที่จริงมันมีเหมือนถังน้ำมันอยู่ข้างนี้นี่นานะงั้นก็ อันนี้มาก่อน ลดขนาดซะหน่อย ปรับย้ายพื้นที่ ปรับย้ายพื้นที่ ปรับลงมาตรงนี้สักหน่อย เดี๋ยวก็ไปข้างในหน่อยสิ เออ แล้วก็ compartment เอากล่องนี้มาก่อนก็ได้ กล่องอีกละ นึกอะไรไม่ออกใช้กล่องนี้ตลอดอะ ครั้งแรกเลยเนี่ยที่ว่ามันบอกให้แก้ Hull Overview ปกติเล่นในโหมดอย่างนี้มันจะไม่แก้นี่อยู่แล้วไง ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงบอกว่าทดสอบไม่ได้ จริงๆ ไอ้รุ่นก่อนอันนี้จำนวนมากอ่ะ มันก็ทดสอบไม่ได้ไง เอ้ยทดสอบได้ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ไม่ยอมให้ทดสอบ อ๋อ เข้าใจละ ทุกอย่างมันเอ่อคนอ่ะเกินได้ ยกเว้นตัวถัง ตัวถังห้ามคนเกินไม่งั้นมันใช้ไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ ตัวถังห้ามใหญ่เกิน เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ โถ แต่มันก็สร้างเสร็จแล้วอะแต่มันยังไม่ทดสอบอะเสียดายเว้ยโคตรเสียดายเลย แต่ว่า อันนี้นี่แหละฮะ ประมาณนี้แหละฮะสำหรับอ่า Ansaldo Ansaldo MORAS หนึ่งเก้าสามห้า เสียดายที่ว่า ตัวฮอมัน overfill อ่าในความคิดของมันก็เลยไม่ยอมให้ทดสอบ จริงๆมันก็ไม่ มันก็ <laughs> มันก็ overfill จริงๆนั่นแหละเนาะเทียบกับความเป็นจริงบนโลกอะนะ ก็ เสียดายแฮะที่ว่าครั้งนี้เราสร้างไม่ได้ ไม่ใช่สร้างขับทดสอบไม่ได้ แต่มันก็หน้าตามันก็จะประมาณนี้นี่แหละ เดี๋ยวกูติดธงให้ด้วยอะแป๊บนึง decal ธงอิตาลีไหน เออเนี่ยแหละ กูติดให้ด้วย ความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมอิตาลีเลยนะเนี่ย รู้ไหม เอาไป <laughs> น่าเกลียดเป็นบ้าเลย <laughs> อ่า โอเค ความภาคภูมิใจของอิตาลีนี่แหละ คือความภาคภูมิใจของอิตาลีล่ะ กูไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีใครที่มันออกแบบอะไรอย่างนี้ได้นะเนี่ยนะ ก็ ประมาณนี้นั่นแหละฮะสำหรับอ่า Ansaldo MORAS หนึ่งเก้าสามห้าก็เสียดายที่ว่ามันไม่ยอมให้ผมทดสอบการขับเคลื่อน แต่ก็ไม่เป็นไร คิดว่าแค่มาสร้างให้ดูนี้ก็น่าจะพอแล้วละมั้งเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบละกัน แต่ก็ทางนี้ก็เสียใจจริงๆที่ว่ามันไม่ทดยอมให้เราทดสอบขับ ก็ ขอโทษแทนทุกคนละกันนะฮะ วันนี้ก็ มาสร้างเล็กน้อยๆละกันเนาะ ก็ขอจบกันไปก่อนละกันนะสำหรับวิดีโอคลิปวันนี้ของ Sprocket ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะฮะ